คุณเคยได้ยินไหมว่า อย่ากินข้าวตอนดึกเดี๋ยวพุงออก แล้วมันจริงไหม คำตอบคือ จริง แต่ต้องเข้าใจให้ถูกก่อน ร่างกายเราจะเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงตอนกลางคืน เพราะระบบต่างๆ เริ่มเข้าสู่โหมดพัก ถ้าคุณกินข้าวตอนดึก โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตสูง เช่นข้าวขาวหรือของหวาน ร่างกายจะเก็บพลังงานเหล่านั้นไว้ในรูปของไขมันสะสม แต่ถ้าหยุดกินข้าวหลังหนึ่งทุ่ม หรือเว้นช่วงก่อนนอน สามถึงสี่ ชั่วโมง ระบบย่อยอาหารจะได้พัก และร่างกายมีเวลาฟื้นฟูมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าห้ามกินอะไรเลยนะ หากหิวจริง ๆ ตอนดึกให้เลือกเป็นของเบาๆ เช่น ไข่ต้ม โยเกิร์ต หรือนมอัลมอนด์ไม่หวาน อีกเคล็ดลับคือ กินมื้อเย็นให้เบา และหลีกเลี่ยงของทอดของมันก่อนนอน หยุดกินข้าวตอนดึกช่วยลดพุงได้จริง แต่ต้องควบคุมทั้งปริมาณ และเลือกอาหารให้ดี หนึ่ง นาทีทำได้